ดูโมโนแม็กในราคา0 บาท ลูกค้า AIS ก็ดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS
เช้าผมได้ยินว่า โจ๊กเกี๊ยวเหนียวซับ
อ๋อ
มีเหนียวซับด้วยเหรอ
อ่ะแล้วคุณบอยนี่เป็นอะไรคะ
แพ้ไม่ได้เดี๋ยวหน้ามัน
โอ้ยเหมือนอันนี้มันรายการออกทีวีก็เลยอ่ะไม่พูดดีกว่า
อะไรถ้าแกล้งก็แค่ออนไลน์ล้วน
เจียวเดี๋ยวปัด
ดีเจ๋ง
โจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจับมันคืออะไรครับทำไมต้องโจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจับ
มันก็คือโจ๊กก็คือมีข้าวข้นข้าวเหมือนข้นเหมือนโจ๊กอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็
มีเกี๊ยว
เกี๊ยวก็คือที่แรกเป็นเอาหมูสับห่อเกี๊ยวแล้วต้มเลยมันก็นิ่ม
ครับ
อ๋อ
คือมันนิ่มไปหมดก็เลยเปลี่ยนใจเอาเกี๊ยวเนี่ยมาทอดให้
เป็นเกี๊ยวกรอบโอเคนี่
กรอบ ก๋วยเตี๋ยวก็คือ ลูกชิ้น
ครับผม
มันเป็นลูกชิ้นที่บ้านไร่เลย
ครับ
เขาทำอร่อยแล้วก็
ก็คือก๋วยจั๊บ
จับก็คือเส้นก๋วยจั๊บเลย
หมายถึงว่าทั้ง4เมนูนี่อยู่ใน
อยู่ในชามเดียวกัน
ชามเดียวกัน
โห
ดีว่ะไม่เคยกิน
มีหมูยอ
หมูยอนี่ก็คือเหมือนเป็นก๋วยจั๊บเหมือนกันไง
ก๋วยจั๊บยวน
เราได้มามีกิจกรรมจอยกับคนในพื้นที่จริงๆด้วยอะไรเงี้ยกับเจ้าของที่พักเลยซึ่งก็คือพี่ตุ้มก็คือเขาน่ารักมากด้วยนะครับพี่ตุ้มก็คือดูแลเราทุกอย่าง <laughs> จนถึงแม้กระทั่งแบบเรื่องอาหารเช้าอะไรเงี้ยเมนูที่เขาทำให้กินนะเนาะ โจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจับใช่ไหมก็เป็นเมนูที่เราก็เพิ่งเคยได้ยินแล้วก็เพิ่งเคยกินด้วยก็ใครที่มาเป็นครอบครัวหรือเป็นกลุ่มๆก็ถ้วยใหญ่ๆถ้วยเดียวก็ใครชอบแบบไหนก็เลือกกินได้เลยอยู่ในจานเดียวกันอะไรเงี้ยก็ดูลงตัวดีสนุกดีครับ
วิธีการตักนะครับอย่าคนถ้าคนมันจะกลายเป็นข้าวต้ม
แมวโม อันนี้คือ
โจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจับ
โจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจับ
ข้าวอยู่ด้านนี้บางคนแบบไม่อยากกินแป้งเยอะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนี่เนื้อสัตว์อยู่ตรงนี้เพียวๆเลย
อ๋อโอเค
ก็คือลดการที่แบบคนไม่อยากกินแป้งเยอะแ
อ๋อ
ครับ
ต่ก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บอยู่ตรงนี้
อ๋
ครับ
หาเอา
อ
โอเค
เองนะคะ
เอาให้พี่อายก่อนเลยให้
จัดการจากพี่ไปละ
เราต้องตัก
เรามีขนมอีกอันนึง ที่ทำไว้
บัวลอย
เอง
บัวลอยลูกตาล
ผักนะคุณ
ไม่แต่ว่าผมสงสัยว่าทำไมเกี๊ยวพี่มันถึงแบบมันมีรสชาติแบบกลมกล่อมอ่ะ
มีรสชาติ เอามือพี่อะจ้ะ
เออ
จริงเหรอทำไมมันแบบเค็มกำลังดีอะพี่
นี่บัวลอยลูกตาล
หุยน่ารักปะอีทอ่ะ
โอเคครับแค่นี้ละไปละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ตุ้มครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ม
เลือกเลยก็คือแบบว่า เอาง่ายๆก็คืออยากกินตรงส่วนไหนก็เอาเลย
เขา อะไรก็กิน เราอยากกินก๋วยจั๊บเราก็กินของอันนี้
ตาฉันมาก
เราลองบรรยายการกินแบบโดยไม่พูดกันแล้วเป็น ASMR ดีไหม
ได้
อืม
แต่ก่อนอื่นพี่บอลตักให้ผมอะกำลังดีนะไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องน้อยมากแล้วขอน้ำเยอะๆเพราะว่าชอบกินน้ำซุป
หนูว่าพี่ทำ ASMR ไม่ได้เพราะพี่ชอบพูด
ดูถูกพี่เกินไปละอาย
ไม่อยู่เงียบไม่ได้เลย
พี่สาม อ่ะ ต่อไปนี้ผมจะช่วงนี้นะก่อนที่ผมจะอ่านภารกิจผมจะให้พวกคุณสองคนพูดจนกว่าคุณจะถามผมผมจะเงียบ
เออ
เริ่ม
ก็มึงจะกินไงปั้น โธ่ กูไม่โง่นะเว้ย ปั้นเมื่อคืนเอาจริงสารภาพแบบลูกผู้ชาย กลัวผีไหมเมื่อคืน ปิดไฟไหม
พูดดิพูดได้อันนี้พูดได้แล้ว
พูดความจริงปิดไฟหรือเปิดไฟ
ปิดไฟ
แล้วกลัวผีไหมระแวงไหม
ไม่กลัว
นิดนึงตอนอาบน้ำระแวงทางซ้ายทางขวา
ไม่ระแวงเพราะว่านี่ feel like home
นี่ปั้นน่ะมันชอบแบบอวดเก่งออกทีวีทุกคนอันนี้ผมพูดจริงไม่ชอบ
แต่จริงๆตัวจริงเขาไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะคะ
เออ
อันเนี้ยตั้งแต่อายมาสัมผัสเขาได้1 วันอะคือเวลาแบบ off record อะเฮ้ยเขาสุขุมนะเขาน่ารักนะ
ใช่แล้วก็ เป็นคนแบบไม่เฉลียวเท่าในรายการ
แต่ว่าพอ action ปุ๊บอะเขาจะมีอีก character หนึ่งซึ่งเราแบบว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือปั้นจั่นที่เราเห็นมา10 ปีในวงการ20 ปีในวงการ
วิธีกินเกี๊ยวที่ถูกต้อง
ครับ
เนี่ยชอบทำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวจริงเขาสุภาพนะคุณคนดูวันนี้เราต้องแบบ
เออ
FYI บอกไว้ก่อน
ไม่จริงไม่จริงอายพี่เป็นคนนี้แหละ
ไม่ พี่เป็นคนน่ารักเว้ยจริง
นะ
ไม่จริง
ๆไม่พอแบบกล้องไฟไม่แดงอะ
แผนตอนถ่ายเนี่ยคุณเนี่ยอิจฉาผม ที่เขาชมผมงี้เพราะว่าคุณเนี่ยเบื้องหน้ากับเบื้องหลังคุณเหมือนกันเลย
เนี่ยเวลาอยู่ข้างหลังพอ off record คุณไม่มีท่าทีอะไรอย่างนี้เลยคุณคุยกับเราสุภาพมาก
เห็นไหม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ออกทีวีอยากรู้
มันเป็นแบบว่าวิธีแบบ
character เหรอ
ปกป้องปมด้อยของตัวเอง
แล้วเมื่อเช้าที่เรามาคุยกันก่อนเราแบบ
ที่อยู่ข้างใน
เฮ้ย เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
เป็นหมอเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
เป็นหมอเดี๋ยวก่อนนะเรากลับมาสนใจอาหารของพี่ตุ้มก่อนดีกว่า
โอเค แต่ว่าโจ๊กเกี๊ยวเตี๋ยวจั๊บของพี่ตุ้มอร่อยจริงนะครับถ้าใครอยากชิมผมว่ามีที่นี่ที่เดียวอะ
เออ ใช่ ลูกชิ้นเนี่ยเป็นลูกชิ้นบ้านไร่พี่ตุ้มบอก
ใช่ อืม
อือหือ
เดี๋ยวอยากลองใส่ข้าวต้มลงมาด้วย
ดูโมโนแม็กในราคา0 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกรอรับรหัสผ่านเข้าชมทาง SMS